กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณแม่ปุ๊กเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ปุ๊กนี่มีโชคมีลาภกับน้องแมวนี่ หลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องแมวนี่มักจะให้โชคแม่ปุ๊ก คุณแม่ปุ๊กฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าน้องแมวนี่ ไปออกลูก อยู่บ้านคุณยาคุณยายของคุณแม่ แล้วก็บ้านเลขที่จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะคะเนาะก็ไปรับชมกับคุณแม่ปุ๊กพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่ปุ๊กพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับคุณแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๊กสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแม่ปุ๊กครับสวัสดี
แม่
ะ
สวัสดีค่
ปุ๊กแม่
ครับ
ะแม่ปุ๊กค่
ปุ๊ก ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ครับผมแม่ปุ๊กนี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่น มัก ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม ฝันว่าจังไดครับคุณแม่เว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
จ้ะ วางฝันวางวันที่19เมื่อคืนนี่นะจ้ะ
เมื่อคืนนี้เลยครับ
แม่น
ครับผม
ฝันว่าแมวโตที่เพิ่นออกน้องให้นะกับลูกกอกสองโตนั่นได้ลูกกอกสองโตกับน้องอีกอันหนึ่งน่ะเด้ แมวม่วนนี่คูนเด้เคยถือเลขนำเพิ่นดูอยู่
เคยถือเลขกับแมวตัวนี้
เคยจ้ะเพราะว่าคันฝันนี่มัน แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันว่า เพิ่นไปออกลูกอยู่เรือนย่า
แมวนั่น
จ้ะ
ครับ
ออกสามโต
แมวออกลูกสามตัว
จ้ะ ถ้าฝันเกี่ยวกับเรือนย่ามันสิออกบ้านเลขที่เราประจำบ่ลาวก็ไทยนะ
ครับผม ครับ บ่ไทยก็ลาวบ่ลาวก็ไทยเนาะครับเนาะ
จ้ะแต่ว่าอยากเน้นไทยน่ะเพราะว่า
ครับเอางวดนี้ขอให้มาไทยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
วันที่1กันยายนนี่เด้ครับ
ค่ะ
1กันยายนพศ2566
จ้ะ
อันปกตินี่ งวดที่ผ่านมานี่แมวมันออกลูกมันบอกแนวใดครับจั่งถูกเลข
บ่สิฝันเกี่ยวเลยจ้ะก็ตีเอา
โอ้ฝันเกี่ยวตีเอา
แม่นว่าหันหั้นที่ว่าฝันกับแมวมันออก14นั่นวางคืนวางเลขลาวหั้นก็ออก14เขาว่าเลขแมว14
อืมครับผมครับผม
กับ344เด้มันออกว่าหันน่ะ
13 14ครับแม่นอยู่
แต่ว่าเจ้าของหั้นบ่ได้ซื้อบ่มีเงินซื้อก็ปานนี้
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
บ่เป็นหยังเอาเลขไทยเรานี่เนาะ
ญาติเป็นเลขไทยเมื่อคืนนี่ฝันมันไปออกลูกเรือนย่าบ้านเลขที่ย่าก็57นะจ้ะ
บ้านเลขที่57
จ้ะแมวน่ะออกลูกสามโต
แมวออกลูกสามตัวแม่ตัวหนึ่ง
จ้ะแม่รวมกับแม่นเป็นตัวหนึ่งเป็นสี่โต
โอ้เป็น4
จ้ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
คือสิ44ตัวเก่าหรือสิ4334ประมาณนี้นะ
134
14ก็มีส่วน 143
143 เอา 143ซะ เนาะ
จ้ะ
143ครับ
กับบ้านเลขที่นำเด้อ
บ้านเลขที่57
57
ครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่เจ้าของนี่227
แมว 227
จ้ะ
ครับ ที่นอนฝันนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ฝันว่าแมวไปออกอยู่บ้านย่า
บ้านย่าจ้ะเพราะมันบ่ไกลกัน
ครับผม โอ้บ่ไกลกันครับท่านผู้ชม
ค่ะ
บาดนี้แมวตัวที่ออกลูกนี่ลูกของแมวนี่ยังมีชีวิตอยู่บ่มันออกมา
มีอยู่จ้ะ
ยังมีชีวิตอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะบ่ตายฟันนั่นออกนั่นบ่ทันตายจักโตแล่นนำก้นแม่มาเลย
บ่ตาย แม แมวก็ยังเป็นๆอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
โอ้ครับผมครับผมในความเป็นจริงนั่นเคยได้ลูกกอกน้องแมวกับแมวตัวนี้บ่ครับ
เคยจ้ะได้ลูกกอกสองได้น้องหนึ่งแล้วเพิ่นออกเพิ่นสิเอิ้นไปเอาเลย
อืม โอ้ครับครับครับ
จะมาควักบ่คะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่นำเจ้าของมาออกข้างๆเลย
โอ
ลูกกอกนั่น้
อืม
ข้างๆ
นั่งกินข้าวเพิ่นมานั่งเอิ้นเลย
ค่ะ
ครับ
ออกให้สองตัวน้องนั่นเวลาเพิ่นออกลูกเพิ่นหาแต่ออกนะแมวหาแต่ได้อั่นออกลูกได้สองตัวยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้ดี ครับ
อืม
ก็ได้น้องอันหนึ่งเพิ่นเอิ้นไปเอา
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าของ
อันบาดนี้บ่าวแอมเราต้องแปลให้เป็น143
ค่ะ
จ้ะ
คันถ้า คุณแม่ปุ๊กแปลเป็นเลขนี่คุณแม่ปุ๊กสิแปลเป็นตัวใดครับ ให้อยากฟังจากปากคุณแม่นะครับผม
จ้ะ ก็ ส่วนมากถ้าฝันเห็นแมวมันก็มีหนึ่งกับสี่มานำหั้นน่ะ
1กับ4 ครับผม
แต่ว่าแมวมันออกสามตัวก็เป็น143ก็ได้นะจ้ะ
ครับ แบบเดียวกันเนาะครับเนาะ
กลับเอาจ้ะ
ครับเราก็ตัดกันเล่น
ก็ จ้ะอย่าลืมบ้านเลขที่เด้อจ้ะคันฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ยามมันสิออก
มันสิออกเลย
แม่น57เลยล่ะ
อืม บ้านเลขที่57ครับของแม่ปุ๊ก ครับแล้วก็บ้านเลขที่ของเจ้าของเท่าใดกว่าครับ
227จ้ะ
227ครับผมนี่แหละก็เป็นตัวเลขสามหางครับ
จ้ะ
เนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณแม่ปุ๊กของเฮาลองเบิ่งครับ
จ้ะเทื่อแรกเด้อนี่
ติดตะ งวดแรกแหกหมานเพิ่นว่า
<laughs> จ้ะ
ฝันเห็นแมวมักจะมีโชค
แม่น
คันถ้าแมวอยู่บ้านเบาแอมบ่ทงออกลูกนี่ มักจะมาบ้านเลขที่หรือว่าซั่นก็แปลเอากับตัวแมวที่ออกก็ถูกเด้
จ้ะ
ตัวนี้บ่ได้ฝันแมวออกลูกสองตัวจังซี่ก็แปลเป็น24เพอแมวมันก็สี่ขาแม่นตัวหนึ่งนะครับ
จ้ะ ก็
124จังซี่มันก็ออกมาก็จังๆเลย
จ้ะ
บ่าวแอมมาทงนี่เคยถือ ลอตเตอรี่คือกันครับ
อืม
งวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ปุตัวนี้แมวบ่ได้ออกบ่ได้ออกอีหลีเฮาแค่ฝันเนาะ
จ้ะ
ครับผมนี่เพิ่นมาให้โชคแล้วครับ ขอบคุณคุณแม่ปุ๊กหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆ FC เนาะครับเนาะ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่ มีบ่
บ่จ้ะ
บ่มีเนาะมีซ้ำนี่เนาะ
จ้ะมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ
โอ้ยครับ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 ขอบพระคุณคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะแม่ปุ๊กขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่ปุกค่ะท่านผู้ชม แมวมักจะให้โชคให้ลาภคุณแม่ปุกเนาะค่ะเนาะฝันเกี่ยวกับแมว บ้านเลขที่ที่น้องแมวไปออกลูกกับบ้านเลขที่57ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ บ้านเลขที่ของแม่ปุกกับบ้านเลขที่227แล้วก็143นั่นตีเอากับน้องแมวเนาะค่ะเนาะน้องแมวออกลูกสามก็ตีเป็น143 143ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่ปุกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ